กว่า สิบ ล้านบาทกับการลงทุนสังกัด Sharper Esport ทำไมแพงจัง คลิปนี้มีคำตอบ Sharper Esport เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด โดยมีเป้าหมายคือการผลักดัน และพัฒนาเด็กไทยในวงการ e-sport จากเวทีไทยไปสู่เวทีระดับโลก พวกเรามีความพร้อมทั้งด้านสถานที่ในการฝึกซ้อม อุปกรณ์ ทีมโค้ช นักกีฬา และทีมงาน ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา เราคว้าแชมป์ในประเทศมากถึง ยี่สิบเก้า รายการ และสามารถออกไปคว้าแชมป์ที่ประเทศจีนอีกหนึ่งรายการได้อีกด้วย พวกเราจะไม่หยุดเฟ้นหานักกีฬารุ่นใหม่ๆ เพื่อพัฒนาเด็กไทยไปสู่เวทีระดับโลก ในคลิปต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงสถานที่ของ Sharper Esport ว่าทำไมถึงมีมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาท ถ้าอยากรู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ